ลูกไม่มีลุยวิตตอง มีแต่ขี้ก้อนโต แม่นั้นต้องน้ำตาน้อง <laughs> เสียใจด้วยนะจ๊ะ ปัญหานี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกต่อไปตั้งแต่ที่แม่รู้จักตัวนี้เลยจ้า Pico Bio Ball ลูกบอลนวัตกรรมจุลินทรีย์กำจัดกลิ่น ทิ้งลูกบอลจุ่มวนในน้ำแบบนี้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายแม่มาก แม่เลือกใช้ป๊อกกี้เติมไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะมาบอกว่าใช้งานยังไง อุ้ยเมียวเมียวเมียวน้องเหมียวมาดื่มน้ำจุลินทรีย์ PICO ไม่เป็นไรนะคะ ปลอดภัยกับน้องจ้า การันตีปลอดภัยทั้งกับคนและสัตว์เลี้ยงจ้า หลบหน่อยลูกแม่จะทำความสะอาดให้จ้าสำหรับห้องน้องแมวที่บ้านของเราบอกเลยว่ากลิ่นแรงมากๆ ทั้งกลิ่นฉี่น้องอึน้องกลิ่นตัวน้องไม่ไหวเลยจ้าเหม็นสาบมากๆ ใช้ป๊อกกี้ที่เตรียมไว้ฉีดเน้นๆกระบะทรายน้องหรือบริเวณที่น้องอึน้องฉี่ไม่ตรงจุด ลดการเกิดเชื้อแบคทีเรียด้วยนะ เหมือนยกภูเขามาไว้ให้น้องแมวที่ห้องเลยอะรับบรรยากาศบริสุทธิ์ไปเต็มๆเลยจ้า ใช้ดีบอกต่อไปลองกันได้แล้วนะ แม่ confirm